อ่า
คือเลี้ยงมาอย่างนี้เคยเคยโดนกัดไหม
มีค่ะ
มี
บางทีเขาแบบเปลี่ยนนิสัยบางทีเขาท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่หนูก็ไม่ได้แบบโดนตัวใหญ่กัดโดนแต่ตัวเล็กกัดค่ะ
อืม
ตัวเล็กแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ย
ก็เยอะไหมครับ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะพี่
โอ้โห
<laughs> ถ้าน้องกัดนี่ก็อยู่นิ่งๆเบาๆค่ะให้น้องปล่อยเองยิ่งร้องน้องยิ่งกัดค่ะ
อืมฟันเขาจะยาวเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะฟันยาว น้องเป็นสัตว์ฟัน
เราเราต้องมีการแต่งฟันอะไรครับไหม
มีค่ะถ้าน้องฟันยาวเราก็ใช้กรรไกรเอครีมหนีบลวดอะค่ะ
ครับ
ตัด
ตัดเลย
ตัดเลยค่ะตัดง่ายค่ะ
ยาวมากก็ ยาวมากก็ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีค่ะน้องจะแทะไม้ไผ่ไม่ได้ค่ะ
อืมครับ
อืม
ที่เขาร้องอื้อๆนี่คือ
น้องขี้อ้อนค่ะน้องอ้อนแบบนี้แหละค่ะ
อ๋อเขาจะอ้อน
ค่ะ ถุงเงินเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับผมอืม
เห็นใครมาไม่ได้ค่ะลองให้อุ้ม
อืมครับ
เงินหลับแล้ว
ก็สามารถเลี้ยงไว้ในบ้านก็ได้เนาะ
เลี้ยงได้ค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักก็ว่าได้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ตัวต่อไป
ตัวนี้ชื่อน้องมะปรางค่ะเป็นตัวผู้
ตัวผู้
ค่ะอันนี้ตัวนี้อยู่ประมาณเก้าเดือนค่ะ
อืม เก้าเดือน
เป็นตัวผู้จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เหมือนกัน
อืมกี่เดือนครับเขาถึงผสมพันธุ์ได้
หนึ่งปีค่ะแต่บางตัวก็ผสมได้ตั้งแต่เก้าเดือนค่ะ
หนึ่ง อืม
แต่เราเอาหัดให้น้องแบบลองผสมตั้งแต่เก้าเดือนก็ได้ค่ะน้องจะได้ผสมเก่งแต่บางตัวก็ผสมติดบางตัวก็ไม่ติดค่ะ
ครับ ในการผสมพันธุ์นี่ถือว่ายากไหม
ผสมไม่ยากค่ะแต่ลุ้นแต่รอลุ้นว่าน้องจะท้องหรือเปล่าในการผสมติดอะค่ะยากค่ะ
อื
มีอาการเสี่ยงแท้งหน่อย
ม ครับผม
ที่ไม่ติด
ให้ลูกก็น้อยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะน้องไม่ชอบอากาศร้อนเขาชอบบรรยากาศสบายๆอย่างที่เราไม่มีเหงื่ออยู่ได้เพราะว่าน้องอยู่ในบ่อค่ะ
ครับ
แบบลมระบายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็จะร้อนแต่น้องเป็นตระกูลสัตว์อยู่ในดินอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ตัวนี้ชื่อน้องมะขามค่ะหกเดือน
อืม หกเดือน
ใช่ค่ะตัวนี้ขี้เซาชอบนอนจะกินตอนกลางคืน
อืม ครับ โอ้โห
ชอบนอน
รู้ข้อมูลหมดเลยเนาะกินตอนกลางคืน
ค่ะ <laughs> เพราะว่าประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มก็เดินเลาะดูอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ครับก็จะเดินดูใช่ไหม
มาดูน้องค่ะ
โอ้
ชอบนอนกลางวัน
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เหมือนกันค่ะชื่อน้องดุกดิก
อืม
นี่เขาจะฉีกไม้ไผ่เป็นเส้นๆเลยนะคะเขาชอบทำรังนอนเขา
ครับตัวนี้ออกเทาๆเนาะ
ใช่ค่ะสีสวยหน่อยค่ะ
โอ
ออกเป็นสีท้อง เขามีแม่อยู่นะคะแม่เขาอยู่บ่อนู้น
โอ้ตัวนี้เป็นลูกที่เกิดในฟาร์ม
ใช่ค่ะ
กี่เดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ก็หกเดือนเหมือนกันค่ะ
หกเดือนเนาะ
ยังหกเดือนไม่เต็มดีห้าเดือนหน่อย
อืมข้าวโพดสด
ๆใช่ค่ะ
แล้วก็
ส่วนมากเรามีอะไรก็ให้เขากินไปก่อนค่ะ
ข้าวโพดสดไผ่สด
ค่ะ ตัวนี้ชื่อน้อง บี เอ็ม ค่ะ นี่ก็พ่อพันธุ์เหมือนกัน
บี อืม
เขาจะชอบนอนแบบนอนเหมือนคนนะคะ
บีเอ็ม ตัวนี้ประมาณสักห้าโลได้มั้ง
ได้ประมาณสี่โลห้าได้ค่ะพี่
ครับ อืม
น้องจะนอนแบบนั้นกินแล้วก็นอนเราจะเปิดพัดลมระบาย
กิน
ปกติเราจะเปิดสปริงเกอร์ให้น้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม ครับ
ให้น้องเย็น
แต่ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
ใช่ค่ะ เราไม่ค่อยเปิด
อากาศก็จะเย็นๆหน่อย
ตัวนี้เป็นอ้นกลางค่ะ
อ๋อ อ้นกลางนะ ตัวนี้
ใช่ค่ะ จะขนปุยๆกว่าอ้นใหญ่หน่อยค่ะ
ครับ
ตัวนี้หนักประมาณสองโลสองค่ะ
อ้นกลาง
ตัวผู้
ตัวนี้คือโตเต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ โตเต็มที่ก็น่าจะประมาณสองโลห้าได้ สองโลห้า สองโลหก ไม่เกินนี้ค่ะ
เพราะเป็นอ้นกลางเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ตัวผู้อ้วนจนตาปิดเลย
อืม
ชื่อน้องซาลาเปา
ซาลาเปา
ใช่ค่ะ
เป็นตัวผู้
ใช่ค่ะ ตัวผู้
มีกี่ตัวครับเนี่ย
มีอยู่หนึ่งตัวค่ะ ตอนแรกมีประมาณ สามสี่ ตัวเขามาแบ่งไปหมดค่ะ มีพี่ๆเข้ามาในฟาร์มแล้วเขามาแบ่งไป
อืม
ตัวเมียก็มีส่วนมากเขาแบ่งขายไปมั่งก็มีค่ะ
ครับ ก็คือซื้อเข้ามาบ้างแล้วก็แบ่งขายไปบ้าง
ใช่ค่ะ
โอ
เราเจอถูกใจเราแบบเราก็ซื้อค่ะพี่เราชอบ
้ อืม ครับ
ตัวนี้ได้ประมาณสามเดือนหน่อยๆค่ะ ชื่อน้องไข่หวาน
อืม ไข่หวาน
ตัวเมียค่ะ
ครับ